ดิฉันชื่อเด็กหญิงยุพินอินทิแสง อายุ 14 ปี อยู่อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ความรู้สึกที่ได้มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ วันแรกก็ มีความรู้สึก เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก แต่พอมาวันที่สองก็เริ่มมีอาการง่วง ตอน ส่วนมากจะชอบง่วงตอนเช้าค่ะ แต่ว่า หนูก็พยายาม ลบหลีก ความง่วงโดย เดินจงกรมหรือสร้างจังหวะ เพื่อให้มีสติมากขึ้น และ ทำลายความง่วงนั้นได้ กำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ความง่วงและความคิดนั้นหายไป พอวันที่สามก็ รู้สึกมีอาการง่วงนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้อารมณ์มากขึ้น ก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ไม่ค่อยง่วง พอมาวันที่สี่ ก็ เหมือนเดิม รู้สึกว่า ตัวเองนี้มีจิตที่ใสขึ้น แล้วก็โปร่งขึ้น ไม่ค่อยคิดอะไร ความง่วงก็ไม่ค่อยจะมา เพราะว่า เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ มาเป็นครั้งที่สอง แล้วก็เวลา ที่ได้ไปนอน กรดเนี่ย ก็ไม่เป็นคนกลัวผีค่ะ เพราะว่า ก่อนที่จะมาครั้งแรกเนี่ย พ่อเคยสอนไว้ว่า พ่อเคยถามว่า ผีกับ คนนี่หนูกลัวอะไร หนูก็เลยบอกว่า หนูกลัวผี ตอบทันทีเลยว่ากลัวผี พ่อก็เลยอธิบายให้หนูเข้าใจว่า ผีเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ แล้วก็มันเป็นแค่ใจเรานึกคิด ไม่ได้เกิด ขึ้น ที่ว่า มันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อบอกว่าคนเนี้ยมันสามารถ ทำร้ายร่างกายหรือว่าทำลายเราได้ แบบฆ่าหรือว่า หลอกไป อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลย คิดแล้วก็ไม่เคยกลัวผีอีกเลย พอ ทำไปถึงวันที่5ที่6ก็ มีความรู้สึกที่ดีขึ้น แล้วก็ แบบไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน แต่พอ อะไรแบบว่า เปรียบกันกับครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งที่สองครั้งนี้ดีที่สุดนะคะ แบบว่าครั้งแรกเนี่ยจะ มีอาการง่วงมากแล้วก็คิดมากด้วย หลวงตาท่านก็ บอกก็ได้สอนตลอด แต่พอมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าปฏิบัติเองแล้วก็ปฏิบัติได้ดี แล้ว พอหลวงตาสอนอารมณ์ว่า วันนี้หนูเป็นยังไงอะไรเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าก็จิตโล่งๆว่างๆไม่ค่อยคิดอะไร พอหลวงตาสอนเนี่ยหลวงตาก็ชอบ ให้ แบบข้อคิดนิดๆหน่อยๆแบบใช้ปัญญาไปแก้อะไรเงี้ย หนูก็ ครั้งวันที่ ประมาณวันที่4นะคะ วันที่4หลวงตาก็ ให้ข้อคิด มีปัญญาแบบว่าให้เราไปคิด ให้เราเกิดปัญญามากขึ้นว่า ไอ้2คูณ1เท่ากับเท่าไหร่ ที่แรกหนูก็งงหนูก็ไม่รู้ เอ๊ะ ก็ถามว่า2คูณอะไร ได้1หนูก็ แบบสงสัยแล้วก็แปลกใจก็ เอ๊ะ2คูณอะไรได้1 2คูณ1ก็เป็น2 2 2ก็เป็น4 2คูณ0ก็ได้0อะไรเงี้ย หนูก็เลยถามว่าแล้วหลวงตาอะไรเหรอเจ้าคะหนูว่าอย่างงี้ หลวงตาเลยบอกว่าก็ไปคิดเอาหลวงตาบอกอย่างงี้ หนูก็ไปเดินจงกรมต่อก็คิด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 ว่า2คูณอะไรแล้วได้1อะไรเงี้ย คิดไปคิดมาหนูก็เลย คิดเรื่อง แบบคณิตสมการอะไรเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย หนูก็เลยคิด2คูณ2เท่ากับ4ก็เอามาหาร4ก็น่าจะได้1นะอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเราจะทำถูกเราจะคิดถูกไหมเนี่ย เพราะหลวงตาก็ไม่ได้บอกว่า หาร4อะไรไม่ได้บอกว่าห้ามหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนเย็นก็ มา บอกกับหลวงตาว่าหลวงตาหนูคิดออกแล้วว่าได้เท่าไหร่ หลวงตาก็เลยถามว่าได้เท่าไหร่หนูก็ว่า ก็2คูณ2เท่ากับ4ก็หาร4ก็ได้1หลวงตาก็เลยว่าก็ถูกอยู่แต่ว่า ทำไมมันขึ้นยาวอะไรอย่างเงี้ย หลวงตา ก็เลยบอกว่า2คูณครึ่งของ1แล้วได้เท่าไหร่หลวงตาถามว่า หนูก็เลยคิดมันก็ได้1เนาะก็เศษ1ส่วน2ไงหลวงตาบอกก็ ก็ใช่ก็คิดอีกแล้วหนูก็เก็บไปคิดอีกว่า มันสามารถคูณ อะไรได้อีกแล้วมันได้เท่ากับ1อะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดแล้วหนูก็คิดออกว่าก็ 0.5 นี้มันก็ใช่นะครึ่งของ1อะไรเงี้ยมันก็หารมันก็ได้1พอวันที่ 5เนี่ยหลวงตาก็มาสอนอารมณ์อีก เป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูก็มีความรู้สึกว่าอารมณ์ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยคิดอะไรมากรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็ รู้จัก ใช้สติรู้จัก การ มีสัมปชัญญะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เรารวบรวมสติได้มากจิตไม่ฟุ้งซ่าน ทำอะไรก็สบายๆไม่คิดมากไม่กังวลอะไรทำจิตใจให้อยู่ในปัจจุบันที่สุดไม่คิดเรื่องอะไรมากค่ะ แล้ว หนูก็คิดค่ะว่า ก็คิดอยู่ค่ะว่า เอ๊ะแล้ว ความง่วงเนี่ย มัน แบบทำร้ายร่างกายเราได้อะไรเงี้ยทั้งที่ เราเนี่ยไม่เคย แบบ ทำอะไรให้มันเลยอะไรเงี้ยแต่หนูว่าความง่วงเนี่ยมันเป็น อาการที่ร้ายแรงแบบว่า ทำให้คน สลบอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้อะค่ะ หนูก็ คิดแล้วก็หาวิธีกำจัดแต่วิธีกำจัดของหนูก็คือ แบบจะชอบเดินจงกรมมากกว่าสร้างจังหวะค่ะเพราะว่าสร้างจังหวะบางทีนี้ความง่วงมันมาหนูจะชอบหลับเร็วอะไรเงี้ยหนูก็เดินเดินจงกรมใช้สติแล้วก็กำหนดรู้ว่าเนี่ยความง่วงมันอยู่ตรงนี้นะเราต้องกำจัดมันอะไรเงี้ยเราต้องกำจัดมันให้ได้แบบมี ใจที่มั่นคงเด็ดขาดแบบเข้มแข็งทำให้ เราสามารถกำจัดความง่วงได้อะค่ะ